เสียงจริงจากรถจริงนะครับ ไม่ได้ mix นะครับ
สุริยันจันทรา ที่จากฟ้ายังมีเวลา มาเยือน แต่ใจเธอเสียแช่เชือน ไม่กลับมาเยือนเหมือนสุริยัน จันทรา หรือรังเกียจว่าจน จึงไม่มีคนเขามาเมตตา โทเรามันชาวนา ไม่มีปัญญา มาแข่งบุญใคร มองฟ้า ว่างว่าง หมดทางเมื่อเธอจากไกล มองฟ้าไม่อำไพ ในดวงใจ เหมือนไฟแผดเผา เธอคงลืมฉันแล้วจึงเปลี่ยนแนว มาพรากจากเรา เมื่อเธอไกลหัวใจเหงา ในใจเรานั้นเฝ้า แต่คอย มองฟ้า ว่างว่าง หมดทางเมื่อเธอจากไกล มองฟ้าไม่อำไพ ในดวงใจ เหมือน
เสียงกลางจะเป็นแบรนด์ทอรัสนะครับ ชุดนี้เสียงกลางขนาด หกจุดห้า นิ้วครับ ซับวูเฟอร์ขนาด สิบสอง นิ้วครับ
รากจากเรา เมื่อเธอไกลหัวใจเหงา ในใจเรานั้นเฝ้าแต่
ครับ สนใจเครื่องเสียงนะครับ เสียงดีๆนะครับ สินค้าคุณภาพนะครับ ไม่ได้เน้นถูกเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็ ติดต่อมาทาง Ks sound ชลบุรีนะครับ ขอบคุณครับ